นะปลดออกไปแล้วนะนั่งดูข่าวเนาะเขาบอกเนื่องจากไฟฟ้าไม่มีเลยปลดคนออกเลยทันทีเลยนะด่วนนะ แล้วมันมีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม ถ้าไฟฟ้าประเทศไทยไม่ส่งไปทางพม่าคือพม่าเนี่ยเขาไม่มีไฟฟ้าของเขาอยู่แล้วไงเพราะว่าเขารบกันทั้งตลอดทั้งชาติอะ นะคือเขารบกันน่ะ ตลอดทั้งชาติอะแล้ว
คือ ชาติเขาไม่มีไฟฟ้าเหรอ
ไม่มี จะไปมีได้ยังไง
อ้าวแล้วไม่มีไฟฟ้าใช้เลย
ชาติเขามีแต่อะไรมีแต่โซลาร์เซลล์กับเครื่องปั่นไฟฟ้าแบบใช้น้ำมันเขาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าปัญหาคือ
อ๋อ
มันคือจะไปมีได้ยังไงก็ในเมื่อประเทศเขามันในนี่มันรบกันอยู่ตลอดแล้วมันไม่สงบอ่ะแล้วไปตั้งระบบไฟฟ้าที่ไหนมันก็ตั้งไม่ได้ไงเพราะว่าเขาไม่ได้คิดสร้างเขื่อนตั้งแต่แรกไง นะ อย่างในหลวงเราเนี่ยรัชกาลที่9องค์เก่าเนี่ยที่สร้างตั้งเขื่อนภูมิพลขึ้นมามันก็เป็นการสร้างระบบไฟฟ้าขึ้นมาได้ไงเพราะว่าท่านคิดการไกลไงท่านผมยังจำนะวันผมยังจำภาพที่ท่านเคยเล่าว่า ท่านมองเห็นภูเขาสี่ลูกแล้วท่านก็ขึ้นไปดูภูเขาสี่ลูกนั้นน่ะ3 รอบขณะที่ขึ้นไปดูภูเขานั้นน่ะคนอื่นเขาเห็นป่าใช่ป่ะป่ามากมายมหาศาลแต่ท่านมองเห็นเขื่อน เขื่อนภูมิพลนะเขื่อนที่ตากอ่ะท่านมองไปมองไปท่านเห็นว่ามันเอาไปทำเขื่อนแล้วมันน่าจะเจริญทำให้ประเทศเจริญได้เร็วขึ้น ปรากฏจริง เพราะพม่าเองก็ไม่ได้คิดสร้างเขื่อนตั้งแต่แรกแต่รัชกาลที่9เราตอนนั้นท่านมอง4 ครั้งนะ ขึ้นไป3 ครั้งครั้งที่3ท่านก็มองแล้วท่านเห็นภาพเขื่อน ท่านเลยให้ทำหนังสือไปที่ทั่วทุกหมู่บ้านแล้วท่านก็ขอพื้นที่ตรงนั้นมาทำเขื่อนภูมิพล นี่เรื่องจริง เห็นการไกลไง คนเห็นการไกลกับคนทำสงครามไม่เหมือนกันนะคนทำสงครามนี่เขาเอาผลประโยชน์ส่วนตัวแต่ถ้าเกิดคนเห็นการไกลประเทศชาติเนี่ย จะมองอะไรเหมือนว่าสร้างเขื่อนได้ตลอด อะไรเงี้ยนั่งมองนะ ทึ่งนะทึ่ง เลยแต่คนพม่ายังไม่มีอะไรยังไม่มีโรงไฟฟ้า เขาก็เลยต้องใช้น้ำมันบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยอ่ะนะ เอาเข้ามากันเร็วเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ อย่างที่บอกเขาว่า ยุคนี้เป็นยุคเขาเรียกยุคมหาภัยพิบัติ ภัยเศรษฐกิจเพราะว่าทรัมป์ก็เปิดสงครามการค้าไปทั่วเลยตอนนี้ บ้านเรานี่ทองมันนิวไฮไง 47,000 เห็นกับตาเลย เพิ่งพูดไปเมื่อกลางอาทิตย์ที่แล้ว 45,000 นี่ 47,000 แล้วคิดว่า ไม่น่าจะเกินมิถุนาเมษามิถุนาเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ถ้านิวไฮสูงสุดจะเป็น 50,000 กว่าเลยแหละถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริง เพราะเขาบอกว่าหนึ่ง สินทรัพย์ทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงที่สุดในบรรดาทั้งหมด แล้วมันไม่มีอะไรที่มั่นคงไป